อยู่กันใน GTA V Online ครับ วันนี้ผมจะไปทำไฮเรือดำน้ำกันเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือในคลิปนี้เนี่ยผมจะไปปล้นที่เกาะแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วก็จะสอนคนดูนะครับตั้งแต่ช่วง setup จนถึงวิธีการไปปล้นคนเดียวยาวๆไปเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมช่วยกันกด Like Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเด้อและก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำคลิป speedrun เกี่ยวกับการปล้นเรือดำน้ำเอาไว้นะครับซึ่งมันเป็นคนละเส้นทางกับคลิปนี้นะครับใครที่เล่นกับเพื่อนเนี่ยนะครับผมก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้เป็นแนวทางกันได้นะฮะหลังจากที่เข้ามาในเรือดำน้ำแล้วเนี่ยก็วิ่งไปที่จอตรงกลางห้องควบคุมแล้วก็ทำการเปิดไฮได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเสียเงินค่าเปิดไฮอยู่ที่ 25,000 เหรียญด้วยนะพอเปิดหน้านี้ขึ้นมาเนี่ยก็กด Enter Run Mission ได้เลยนะครับผมและภารกิจก็จะให้เราไป scope ที่เกาะ Cayo Perico ก่อนนั่นเองครับสำหรับการ scope อันแรกจะเป็นการให้เราไปขโมยเครื่องบินที่ spawn อยู่ใน map นั่นเองครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ fast travel ไปตรงจุดของภารกิจได้เลยโดยการที่มานั่งตามในคลิปนี่แหละนะครับผมแล้วก็กด spacebar ย้ายไปยังจุดที่เราต้องการได้เลยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะทั้งหมด 2,000 เหรียญในการ warp ไปตรงจุดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ดีกว่าเราต้องขับรถไปเองอะคือเป็นการประหยัดเวลาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับก็แนะนำให้กดดีกว่านะหลังจากที่ warp มาใกล้กับภารกิจแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถขับรถไปที่ที่หมายได้เลยนะครับผมแต่ถ้าให้ผมแนะนำมานะครับผมถ้าใครพอมีเงินแล้วเนี่ยก็ซื้อเครื่องบินสเปโร่ติดเรือดำน้ำเอาไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะขับเจ้าสเปโร่เนี่ยไปที่ที่หมายได้เลยนะก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ใช้มอเตอร์ไซค์บินได้มาก่อนนะคือมันก็สะดวกแหละแต่ว่ามันต้องออกไปเรียกมอเตอร์ไซค์บินได้ที่ริมถนนไงมันก็จะเสียเวลานิดหน่อยนะคนดูใช้สเปโร่ก็จะสะดวกกว่านะครับพอถึงที่หมายแล้วเนี่ยมันก็จะมีลูกสมุนยืนเฝ้าเครื่องบินอยู่ประมาณ 5-6 คนนะก็ถ้าใครใช้จรวดยิงได้ก็ยิงเลยนะครับผมแต่ก็ต้องระวังไอ้เครื่องบินลำนี้เนี่ยมันระเบิดไปด้วยนะมันก็กันกระสุนด้วยได้นิดหน่อยแหละแต่ถ้าทางให้ดีนะครับก็ลงมาจอดก่อนแล้วก็ใช้ปืนน่ะยิงเก็บหัวทีละคนก็ได้นะคนดูมันจะเป็นการ save เครื่องบินด้วยนะแต่ก่อนผมเคยยิงเครื่องบินไงแล้วแบบบางทีมันบินบินไปเครื่องบินไปเสียกลางทางเงี้ยก็คือต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะและการขับเครื่องบินไปเนี่ยมันก็เหมือนจะ easy นะคือมันก็ easy แหละแต่ว่าเครื่องบินที่เราเอาไปเนี่ยแม่งช้าชิบหายเลยคนดูก็อดทนเอานิดนึงนะหลังจากที่ขับเครื่องบินขึ้นน่านฟ้ามาได้นะครับก็ตรงไปที่จุดเหลืองแล้วนะคนดูพอไปถึงจุดเหลืองเนี่ยมันก็จะพาเรา warp ไปที่เกาะ Cayo Perico เองนะฮะโอ้ยในที่สุดก็มาถึงสักทีกูละเซ็งชิบหายกับเครื่องบินเสียงเครงลำเนี่ยหลังจากที่เราถึงเกาะกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยวิ่งตรงดิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์ด้านหน้าได้เลยนะฮะจริงๆคือจะเป็นรถอะไรก็ได้นะแต่ผมแนะนำเป็นมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกเลยทีเดียวนะครับหลังจากได้มอเตอร์ไซค์คู่ใจมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถขี่ไปสำรวจของต่างๆได้เลยนะครับพอมาถึงเนี่ยเราก็จะต้องถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้พาเวลนั่นเองนะครับผมโดยการกดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วกด spacebar แล้วมันจะเลื่อนไปที่ชื่อพาเวลเองเลยนะครับผมกด Enter เพื่อส่งรูปนั้นให้พาเวลเลยนะครับจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องถ่ายรูปทุกอันก็ได้นะคนดูแต่ว่าผมเนี่ยทำให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของแต่ละชิ้นเนี่ยมีมูลค่าที่แตกต่างกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับของที่แพงที่สุดเนี่ยจะเป็นโคเคนนะครับรองลงมาก็คือวีดแล้วก็มูลค่าน้อยที่สุดเนี่ยก็คือเงินนั่นเองนะครับคราวนี้หลังจากที่ถ่ายโกดังนู้นเสร็จนะครับผมก็จะมาถ่ายโกดังนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งมันจะมีชั้นล่างกับชั้นบนนะก็ดูตามในคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการไปถ่ายรูปนะฮะชั้นล่างเสร็จแล้วก็ไปถ่ายชั้นบนต่อนะครับโอ้โหมีเงิน1กองอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องถ่ายทุกกองก็ได้นะคนดูเอาแค่โกดังละกองแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเราสโคปไปทุกอันนะครับผมมันก็จะขึ้นแผนที่ให้เราดูกันลืมได้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราควบมอเตอร์ไซค์คู่ใจมาตามทางที่ผมขับขึ้นมาเลยนะครับคนดูคราวนี้ในคลิปเนี่ยนะครับถ้าสังเกตในแผนที่เนี่ยนะมันจะมีรูปอักษรที่เป็นแบบงงๆนะคนดูซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่จะมีคนเนี่ยเอาเงินมาฝังไว้ตามพื้นดินนั่นเองนะครับผมเราก็สามารถทวงคืนเงินค่าเปิดไฮทั้งหมด 25,000 เนี่ยในตรงจุดนี้ได้นะครับพอมาถึงจุดนี้เนี่ยให้เราทำการกดคลิกขวาค้างแล้วมันก็หยิบเครื่องสแกนหาของใต้ดินขึ้นมานะครับผมนี่เลยก็เดินไปตามสัญญาณเลยนะครับก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับตรงจุดที่ฝังของเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบกองดินเล็กๆนะแบบพื้นดินขยุยขยุยนะคนดูอันนี้คือจะสังเกตง่ายที่สุดแล้วนะครับผมโดยที่ไม่ต้องกดคลิกขวาเพื่อทำการสแกนหานะครับก็ถ้ามาปล้นบ่อยๆแล้วนะก็จะเข้าใจนะครับผมว่ามันเป็นแบบกองดินแบบไหนนะเนี่ยตามในคลิปเลยนะครับแล้วเจ้ากล่องเงินดังกล่าวเนี่ยก็จะถูกฝังไว้ทั้งหมด2จุดนะคนดูก็แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มหาเจอตอนไหนนะครับผมถ้าใครที่อยากได้เงินคืนจากค่าเปิดไฮอะไรอย่างนี้นะก็สามารถมาหาเจ้ากล่องดังกล่าวได้นะครับคราวนี้เราก็มาขับรถไปตามแมปกันต่อนะครับผมก็ข้อสังเกตที่ควรระวังไว้หนึ่งอย่างเลยเนี่ยนะครับผมพวกกล้องวงจรปิดหรือคนในเกาะเนี่ยนะครับมันจะมีแบบรัศมีในการมองเห็นเราอะนะก็อย่าเข้าไปในวงรัศมีของพวกเขาหรือว่าตามกล้องนะครับผมถ้าเข้าขึ้นมาเนี่ยแม่งก็จะทุบเรานะครับผมแล้วก็กลับมาส่งที่สนามบินแล้วมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเราก็จะหายไปด้วยนะคนดูแล้วเราก็ต้องเริ่มใหม่วิ่งมาใหม่ตั้งแต่สนามบินเลยนะมาถึงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะชุกชุมไปด้วยชาวแก๊งนะครับผมมีทั้งคนที่เดินสำรวจนะครับแล้วก็คนที่อยู่บนป้อมสังเกตการณ์นะครับแล้วก็รถที่ขับไปขับมาด้วยนะก็ต้องระวังกันไว้ให้ดีๆเลยนะครับผมกะจังหวะกันดีๆนะฮะถ้าโอเคมั่นใจแล้วว่ามันไม่มีคนเห็นเราแน่นอนนะพ้นจากรัศมีของพวกนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมก็ขับรถมาตามทางที่ผมบอกได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจกันต่อนะครับผมก็คือภารกิจเนี่ยจะให้เราทำการหาเจ้าตู้สัญญาณนั่นเองนะครับผมเพื่อทำการแฮ็กระบบเข้าไปนะครับก็ตู้สัญญาณดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นแบบในคลิปเลยนะครับผมตู้สีขาวๆออกเทาๆแบบนี้นะฮะแต่ว่าแต่ละรอบที่เรามาสำรวจเนี่ยนะครับผมเจ้าตู้นี้มันจะไม่เหมือนเดิมนะคนดูคือมันจะสุ่มเกิดไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องหาตั้งแต่ข้างล่างหรือว่าปีนขึ้นไปดูตามเสาสัญญาณนะครับผมบางทีอาจจะอยู่ตรงกลางเสาหรือข้างบนสุดเลยก็ได้นะครับสำหรับการแฮ็กนะครับผมมันจะมี target ก็คือเลขที่ต้องการเนี่ยนะครับผมอยู่ข้างบนนะอย่างในคลิปก็เป็นเลข59นะครับคราวนี้คุณผู้ชมเนี่ยก็เอาตัวเลขทางซ้ายมือเนี่ยนะครับผมมารวมกันนะให้เลขข้างล่างเนี่ยมันเป็น59เช่นกันนะครับผมมันก็มีวิธีนิดหน่อยนะก็ลองกันดูแล้วกันนะครับคิดว่าไม่น่าจะยากเกินความสามารถของคนดูนะฮะหลังจากที่เราแฮ็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำการสำรวจของภายในบ้านนะครับไหนมาดูซิว่าพอจะมีอะไรให้เราโดได้บ้างข้อแนะนำนะครับพอเข้ามาถึงเนี่ยให้กดลูกศรเลื่อนไปทางขวานะครับผมเพราะว่าทางขวาเนี่ยจะไปเจอของง่ายที่สุดนะถ้าไปทางซ้ายเนี่ยคือแบบมันเลื่อนผ่านหลายกล้องมากๆเลยนะครับและห้องนี้ก็จะเป็นห้องของหลักที่เราจำเป็นต้องมาเอานะคนดูในแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีการสุ่มของที่แตกต่างกันออกไปนะครับมูลค่าของของแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าเพชรชมพูน่าจะแพงที่สุดนะครับรองลงมาก็เป็นสร้อยคอแล้วก็ของในตู้เซฟแล้วก็ห่วยที่สุดเนี่ยจะเป็นไตกีล่าเพื่อนรักของเรานั่นเองนะครับผมมันเป็นของหลักที่เจอได้บ่อยที่สุดเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าไตกีล่านะครับดูของหลักเสร็จแล้วมาดูของรองกันต่อนะครับซึ่งของรองภายในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองคำแล้วก็เงินสดแล้วก็รูปภาพนะคนดูแต่ในกรณีที่มาคนเดียวเนี่ยนะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูของรองก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เข้าห้องพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมมันจำเป็นที่จะต้องใช้คีย์การ์ด2อันแล้วก็ต้องหาคนช่วยเปิดนะครับหลังจาก scope ของภายในบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เรากดออกมาได้เลยนะครับแล้วก็สามารถวิ่งไปให้ใครสักคนหนึ่งหรือกล้องวงจรปิดแถวนั้นจับก็ได้นะครับผมเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินหรือว่าขับรถกลับที่เดิมนั่นเองนะครับผมก็คือให้แม่งส่งกูกลับไปที่สนามบินเลยง่ายกว่า พอเรากลับมาถึงที่สนามบินนะครับก็ให้เราเดินมาที่เครื่องบินแล้วกดตัว E เพื่อที่จะได้กลับเมืองลอสซานโตสได้เลยนะคนดูคราวนี้เราก็จะทำการ scope ที่เกาะคาโยเปริโกเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเสร็จแล้วให้เราทำการกลับไปที่เรือดำน้ำของเราอีกรอบหนึ่งครับพอเข้ามาภายในเรือดำน้ำนะครับให้เราไปบังคับเรือของเราเนี่ยขึ้นไปเกยตื้นฝั่งเอาไว้นะคนดูเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการรับส่ง quest Setup นั่นเองครับตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนสะดวกเลยนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมใช้มอเตอร์ไซค์บินได้เป็นหลักนะครับผมก็เลยเอาเรือของผมเนี่ยไปเกยตื้นฝั่งไว้นั่นเองนะครับหลังจากเอาเรือเกยฝั่งไว้แล้วก็กลับมาที่จอกลางเรือกันอีกรอบครับแล้วก็สามารถเริ่มภารกิจ Setup ได้เลยในส่วนของการ Setup ผมจะเลือกเป็นการขโมยปืนก่อนนะครับเข้ามาที่หัวข้อที่3เลือกปืนชุดแรกที่มีปืนลูกซองอะนะแล้วก็อย่าลืมซื้อ suppressor หรือที่เก็บเสียงด้านล่างกันด้วยนะครับสำหรับภารกิจขโมยปืนเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะแบบแรกก็คือมันจะให้เราเนี่ยทำการบินสะกดรอยตามเครื่องบินของพวกเมลี่เวเทอร์ไปนะครับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อ missile ติดเรือดำน้ำเอาไว้นะคนดู ถ้าเจอภารกิจนี้เนี่ยก็สามารถยิง missile ไปที่ฮอของพวกเมลี่เวเทอร์ได้เลยนะครับ จริงๆมันทำได้นะภารกิจเนี่ยแต่มันค่อนข้างที่จะเสียเวลาตรงสะกดรอยตามนี่แหละ ก็ถ้าใครยังไม่มีทรัพย์ในการซื้อ missile นะครับผมก็สามารถไปที่จุดหมายแล้วก็ยิงฮอของเจ้าพวกนี้ทิ้งได้เลยนะครับกับแบบที่ 2 คือแบบที่ผมเจอนะครับจะเป็นการให้เราบินไปที่ตึก CEO ภายใน map และให้ทำการลอบเข้าไปขโมยปืนภายในตู้เซฟนะครับพอเคลียร์คนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเดินไปที่หน้าตู้เซฟนะครับแล้วกดตัว E นะแล้วก็เดินไปที่โต๊ะคอมเพื่อทำการแฮกนะครับพอแฮกเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ตู้เซฟตู้เดิมนะครับแล้วก็รับของแล้วก็ชิ่งได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันมี trick นิดหน่อยก็คือถ้าเราเข้าจากด้านบนตึกเนี่ยก็คือคนภายในตึกมันจะไม่ alert นะคนดูมาถึงก็ซัดง่ายๆเลยนะครับถัดมาคือ setup ที่2ครับก็คือการเลือกพาหนะในการไปปล้นนั่นเองนะครับผมก็สำหรับการไปปล้นคนเดียวนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เรือลองฟินนะคนดูสามารถกดตามในคลิปได้เลยนะครับสำหรับภารกิจของเรือลองฟินเนี่ยมันจะให้เราไปปล้นเรือที่จอดอยู่ภายในสถานีตำรวจนะครับก็จะมีจุดอยู่ 3 จุดหลักๆในการสุ่มเกิดนะครับปกติแล้วเนี่ยภารกิจนี้จะให้เราไปขโมยหัวลากรถ10ล้อมาลากเรือลองฟินไปนะหัวลากเนี่ยจะมีรถธรรมดากับรถที่เป็นหัวหนามนะคนดูก็ถ้าเรามีรถแฟนทอมหัวหนามอยู่แล้วนะครับก็สามารถเรียกเจ้าหัวลากคันนั้นเนี่ยมาถอยแล้วก็ลากเรือไปได้เลยนะแต่ถ้ายังไม่มีนะครับก็หาขโมย on ใน map เอาก็ได้นะครับซึ่งรถหัวลากเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นภายใน map นะคนดูเนี่ยเป็นรูปที่ผมจิ้มอยู่นะตอนนี้นะครับผมสามารถไปขโมยได้เลยนะสำหรับ trick ของการขโมยก็คือเราสามารถยิง missile ไปโดนเรือให้มันคว่ำได้นะแล้วเรือเนี่ยก็จะเด้งออกมาอยู่ด้านนอกสถานีตำรวจนั่นเองครับแต่ถ้ายิงเยอะไปก็อาจจะระเบิดได้นะคนดูถ้ามันไม่คว่ำจริงเนี่ยก็ใช้วิธีปกติดีกว่านะครับหลังจากปล้นเรือมาแล้วนะครับให้เราทำการหนีดาวก่อนนะแต่ถ้าใครปล้นจนช่ำแล้วเนี่ยก็ขับมาที่จุดหมายได้เลยนะครับชนกรงเหล็กเข้าไปจอดรถตรงนั้นก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็หาที่หลบดาวก่อนสักแป๊บนะคนดูแล้วก็ค่อยกลับมาขึ้นรถส่งภารกิจนั่นเองครับ กลับมาที่เรือดำน้ำอีกรอบครับ คราวนี้เราจะเหลือ setup สำคัญอีก 3 อันนะในโหมด Equipment นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ทำแค่ 3 หัวข้อด้านล่างแค่นั้นนะคนดู ตรงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ ในกรณีที่คนดูได้ของในตู้เซฟแบบผมเนี่ย เราก็ต้องไปเอา safe code ที่คาสิโนนะ แบบที่ผมกำลังจะพาไปทำนะครับ แต่ถ้าคนดูได้ของในตู้กระจกเนี่ย ภารกิจก็จะให้เราเนี่ยไปเอาที่ตัดกระจกแทนนะ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะไม่ทำให้ดูทั้งหมดละกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถของคนดูแน่นอนครับ อันนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็น safe code ก่อนนะ เราจะต้องไปที่คาสิโนนะฮะ พอเข้ามาด้านในแล้วก็ให้เราเดินไปที่ด้านซ้ายเพื่อที่จะขึ้นลิฟต์นะฮะ แล้วลิฟต์ก็จะมาส่งเราที่ลานจอดรถนะคนดู แล้วเราก็ต้องหารถคันสีเหลืองตามแบบในคลิปนี้เลยนะครับผมเพื่อที่จะได้เอาของภายในรถนะครับ หลังจากนั้นให้เราเดินกลับไปที่ลิฟต์อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วลิฟต์ก็จะพาเราไปข้างบนตึกเพนท์เฮาส์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับตึกเพนท์เฮาส์เนี่ยถ้าใครมีเจ้าของอยู่แล้วนะครับผมเราก็จะไม่ต้องทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะคนดู ก็ถ้าใครตังค์เหลือๆก็อย่าลืมซื้อเพนท์เฮาส์กันไปด้วยนะครับพอเราขึ้นมาด้านบนแล้วเนี่ยให้เราทำการวิ่งหาห้องที่มีบริการยืนคุมอยู่ 2 คนนะคนดู แล้วก็ทำการเข้าไปด้านในได้เลย พอเข้ามาด้านในนะครับเราจำเป็นที่จะต้องหาหัวหน้าการ์ดนะคนดูที่มันจะมีของซ่อนอยู่ภายในตัวของเขานะครับพอเรายิงหัวหน้าการ์ดเสร็จแล้วนะเราก็เอารหัส safe code ที่ตัวของหัวหน้าการ์ดได้เลยนะครับผมแต่ของผมแม่งไปอะไรไม่รู้แม่ง bug งงหรือเปล่าแล้วถ้ามันตายวนอยู่แบบนี้นะคนดูก็สามารถไป section แล้วก็ทำภารกิจนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นะครับผมเพราะว่าผมลองแบบหลายๆรอบแล้วแม่งไม่หายจริงๆนะถ้ามัน bug แบบนี้นะหลังจากที่เราได้รหัส safe code จากหัวหน้าการ์ดมาแล้วนะครับผมก็ให้ทำการออกจากตึกคาสิโนนะครับผมแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวเลยครับคือหนีดาวนะคนดูแล้วก็กลับไปที่เรือดำน้ำนั่นเองครับเป็นอันว่าจบ setup นี้เป็นที่เรียบร้อยถัดมาคือ Fingerprint Cloner ครับก็สำหรับอันนี้นะครับให้เราไปที่จุดหมายนะคนดูแล้วก็ยิงคนไปนั้นให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ทำการแฮ็กคอมนั่นเองนะครับหลังจากที่เราแฮ็กคอมเสร็จแล้วนะครับผมมันจะให้เราไปที่อีกจุดหนึ่งนะครับมาถึงเนี่ยเราก็ยิงกล้องวงจรปิดทิ้งแล้วก็สามารถวิ่งเข้าไปเอาของด้านในได้เลยนะครับวิ่งไปให้สุดซอยเลยนะคนดูแล้วมันก็จะเก็บของมาเองนะฮะก็สำหรับภารกิจสุดท้ายนะครับผมจะเป็นการขโมย cutting torch นะครับผมคือขโมยที่จี่ใต้น้ำนะคนดูที่เราเอาไปจี่เหล็กตรงท่อระบายน้ำหลังบ้านนะฮะพอเรามาถึงที่หมายแล้วเนี่ยก็ยิงแม่งให้บรรลัยแล้วนะคนดูแล้วเราก็ลงไปที่ด้านล่างเพื่อที่จะได้ไปเก็บ cutting torch มาแค่นั้นแล้วก็กลับเรือเลยนะฮะถือว่าเป็นการจบ setup เป็นที่เรียบร้อยครับ พอเราเดินทางมาถึงเรือแล้วนะครับ ตรงจอกลางเรือของเรามันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะ ก็สามารถกดโอเคไปได้เลยนะครับผมแล้วก็พอเข้ามาในหน้านี้นะครับ ผมเลื่อนลูกศรไปทางขวาเพื่อที่จะได้กด Start Heist ได้เลยนะครับโอเคกด Start ไปเลยเนาะโอเค แล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เรากด Confirm Setting ไป Matchmaking เปลี่ยนเป็นโค้ดนะครับ กันคนอื่นเข้ามามั่วนะฮะ แล้วก็กด Play ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็จะเด้งมาในหน้า Finally อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับกรณีคนที่มากับเพื่อนนะคนดู ผมแนะนำให้ไปดูใน Intel นะครับ แล้วก็สามารถไปดู secondary target ได้นะครับ ผมว่าในบ้านนะมีอะไรบ้างนะ กันลืมนะ บางทีแบบว่ามา scope นานแล้วอะไรอย่างนี้อาจจะลืมกันบ้างนะครับ ของผมก็จะมีทองอยู่ 3 กองนะครับผม แล้วก็รูปภาพ1เนาะ แล้วก็ใน map เนี่ยนะครับผมตัวที่เป็น W ก็คือ weed นั่นเองนะครับ ตัว C จะเป็นโคเคน แล้วก็ตัว S เนี่ยจะเป็นเงินนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ไปหน้า Finally ต่อนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นให้เลือกยานพาหนะสำหรับการไปปล้นนะคนดูแล้วสำหรับอันนี้ผมจะเลือกเป็น Longfin นะครับผมสำหรับการมาปล้นคนเดียวนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น North Dock นั่นเองนะครับ ก็ setup ตามผมเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่อระบายน้ำหลังบ้านเนาะสำหรับใครที่มาปล้นครั้งแรกก็ควรที่จะไปสำรวจใต้น้ำตรงบริเวณจุดนั้นด้วยนะครับ แค่ดำไปดูเฉยๆนะ โอเค แล้วก็อันนี้ escape point เป็น North Dock นะครับ แล้วก็อันนี้เลือกเป็น day นะครับ ผมเลือกไปตอนกลางวันเนาะเพราะว่าสว่างตาดีนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มากับเพื่อนนะ ตรงนี้ก็จะสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ที่จะให้เพื่อน คัดให้เพื่อนได้ว่าจะให้เพื่อนได้เงินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมกี่เปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็กด continue ไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกหน้ากากเลือกชุดอะไรของเราได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับเลือกมาเถอะนะฮะอันไหนก็ได้ใช้ได้หมด คราวนี้นะครับเราก็จะมาโผล่ใน เกาะ Cayo Perico แล้วนะครับผมโอ้แต่ว่าผมเลือกมาเป็นตอนกลางวันนะแต่ว่าทำไมมัน ฝนตกฟ้าคะนองมาด้วยนะ ก็อาจจะมีสุ่มมาบ้างนะครับแล้วก็อีกสุ่มหนึ่งนะก็คือเนี่ยบางทีอาจจะพุ่ง เรือลองฟินมันอาจจะพุ่งมาขึ้นภูเขาตรงนี้ได้นะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับผม โดนบ่อยพุ่งมาบ่อยเหลือเกินนะครับ โอเคฮะแล้วก็ขับเรือลองฟินนะครับไปที่สนามบินนะฮะอันดับแรกนะก็สามารถขยายแผนที่ดูได้นะครับผมโดยการกดตัว Z 2ทีเนาะ โอเคนะครับก็จะมีรูปรันเวย์ของสนามบินนะฮะให้เห็นอยู่เนาะโอเคนะครับก็เราก็จะถึงกับ สนามบิน กันแล้วนะครับผมเนี่ยดูจะเป็นรันเวย์แบบนี้นะครับผมก็มาเทียบท่าตรงนี้เลยนะครับโอเคแล้วเราก็วิ่งขึ้นสนามบินมาได้เลยนะครับคราวนี้เราก็พยายามที่จะเอาของที่มีมูลค่าเยอะที่สุดนะคนดูอย่างตอนนี้นะครับผมของที่มีมูลค่าเยอะที่สุดสำหรับผมนะก็คือโคเคนนั่นเองนะครับผมนี่เราเก็บตัวนี้กันเพราะว่าเป็นตัวที่ต้องเก็บนะ ไม่เก็บก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะเข้ากับ ไอโกดังนั้นยากๆหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็ไอตัว2ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการสุ่มนะคนดูบางทีมันก็มีบางทีก็ไม่มีนะครับวิ่งมาฝั่งตรงข้ามแล้วก็มาปีนขึ้นหลังคาตรงนี้ฮะยิงให้เจ้าตัวฝั่งนู้นมาก่อนโบ้ง แล้วก็ยิงกล้องวงจรปิดทิ้งไปโอเคครับกระโดดลงมาด้านล่างฮะคราวนี้เราต้องมาระวังเจ้าตัวขวามือข้างบนนะก็อย่างที่ผมบอกไปมันอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะบางทีมันก็เกิดบางทีก็ไม่เกิดนะครับสุ่มเกิดนะต้องรอมันเดินไปไกลก่อนนะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะได้ยินเสียงตอนเราจี่ประตูได้นะครับโอเคแล้วก็แม่งมองทะลุแมปได้ด้วยนะฮะ ต้องรีบจี่รีบเอาของแล้วก็รีบไปนะครับโอเคผมจะทำการ นี่เลยโกยโคเคนก่อนเลยนะครับเพราะว่ามูลค่าเยอะที่สุดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไป ขโมยวีดฝั่งนู้นนะครับเพราะว่ามูลค่ารองลงมานะครับเงินจะเป็นสิ่งสุดท้ายเลยที่เราจะทำการโกยนะเพราะว่า มูลค่าน้อยที่สุดนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่ามากับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะมันไม่พอจริงก็โกยได้ก็โกยเลยนะครับหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับก็กระโดดกำแพงมาแล้วก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับผมจีไปแล้วก็ขโมย ใส่เป๋าให้เต็มโอเคนะครับผมหลังจากที่กระเป๋าเต็มแล้วนะครับในกรณีที่คนมากับเพื่อนนะ ก็สามารถใช้โฟล์คลิฟต์ตัวนี้นะครับผมขึ้นไปเอาของด้านบนได้อีกนะครับก็ทำการขับโฟล์คลิฟต์นะครับมาเกี่ยวเจ้ากล่องตัวนี้ปึ้งนะครับผมยกกล่องขึ้นไปนะครับให้สุดเลย แล้วก็เอาโฟล์คลิฟต์ของเรานะครับผมมาชนตรงนี้เลย นะฮะตรงไหนก็ได้นะครับให้มันสามารถปีนขึ้นด้านบนได้นะครับ มาที่หลังโฟล์คลิฟต์แล้วก็ปีนขึ้นไปได้เลยนะครับผมนี่สามารถปีนขึ้นมาเอาของด้านในได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือของผมมันมีแค่เงินแล้วไง มัน มูลค่ามันน้อยนะครับแล้วก็กระเป๋าของเรามันเต็มแล้วด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการโกยของนะครับ คราวนี้ก็กลับมาที่เรือได้เลยนะครับผมถ้ากระเป๋าของเราเต็มแล้วเนาะเอาเฮ้ยเรือกูไปไหนนะหลังจากที่กลับมาที่เรือนะครับผมแล้วก็ขับเรือนะครับอ้อมไป ที่ด้านนี้เลยด้านขวาแล้วก็ตรงไปเลยนะครับ ขับเรืออ้อมสนามบินไปนั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราทำการอ้อมรันเวย์มาแล้วเนี่ยนะครับผมแล้วก็ตรงไปเลยนะครับผม นู่นตรงไปเลยนะครับคือถ้าเป็นตอนกลางวันนะตอนฟ้าผ่ามันจะเห็นขอบของเกาะอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยคือเห็นชัดเจนเลยนะก็คือวิ่งมาตรงขอบเกาะตรงนี้นะครับผมก็คืออ้อมสนามบินมาปุ๊บแล้วก็ตรงมันยาวๆมาเลยนะครับ แล้วก็มาเข้าหลังบ้านตรงนี้ฮะ กูกระโดดเลย <laughs> แล้วหลังจากที่เราลงน้ำนะครับผมก็กดตัว G เพื่อใส่หน้ากาก ดำน้ำไปด้วยนะครับผมจะได้ ไม่น็อกในน้ำนะ มาถึงตรงตะแกรงตรงนี้นะครับกดตัว E นะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปสำหรับใครที่มาปล้นครั้งแรกนะครับมันอาจจะไม่มีตัวเลือกนี้นะต้องมาสโคปเพื่อที่ดำน้ำดูหลังบ้านด้วยนะแล้วเราก็ใช้ cutting torch นะครับในการจี่เจ้าเหล็ก ตะแกรงตรงนี้ออกไปนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจี่ให้มันขาดเลยก็ได้นะคนดูเอาแค่ให้จุดสีเขียวมันหายนะครับผมก็ถือว่าโอเคละโอเคนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ดันเข้าไปเลย คราวนี้แล้วก็ว่ายเข้าไปด้านในนะครับมาถึงตรงนี้นะครับก็กดตัว E เป็นหนึ่งทีนะ ถ้าสมมุติว่ามากับเพื่อนก็ ต้องรอเพื่อนๆเข้ามาถึงจุดตรงนี้นะครับผมเราถึงจะกดตัว E นะฮะ เพื่อที่จะได้ทำการเข้าไปในอันดังกล่าวนั่นเองนะครับผม เป็น cutscene ที่ต้องเห็นตลอดเลยอันนี้ มาฮะโอ้โห <laughs> บรรยากาศ มืดซะเหลือเกิน โอเค หลังจากที่เราขึ้นมาตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะไปได้เลยนะคือไม่ต้องยิงใครก็ได้นะครับ กูไปเลย ก็สังเกตดูดีๆนะครับอันนี้ผมจะพยายามฆ่าให้น้อยที่สุดเนาะไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องยิงก็ได้นะครับผม แต่ถ้าฆ่าได้ก็ฆ่านะไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่ยืนอยู่เนี้ยก็ฆ่าได้ตัวข้างบนตัวตรงเนี้ยฆ่าได้หมดเลยสระว่ายน้ำเฮ้ยแต่สระว่ายน้ำต้องเก็บไว้เว้ยในกรณีที่เราจะเก็บตัวใหญ่ไว้นะ แต่นี้ผมจะไม่ฆ่าใครเลยจะฆ่าให้น้อยที่สุดนะครับโอเคไอ้ตัวนั้นหันไปละ วิ่งมาเลยนะครับวิ่ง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 
¿Felipe le dio las llaves?
วิ่งมานี้ต้องสังเกตดีๆด้วยนะมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ เดินอยู่ตรงนี้นะ
¿Me las tendría que dar? Lo vi hace poco.
แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับผมมาแอบไว้
Seguro se lo olvidó a ese pendejo.
มันมีตัวตรงกล้องวงจรปิดกับตัวใหญ่ที่เราต้องระวังอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง รอตัวใหญ่เดินไปก่อนครับ กล้องวงจรปิดเดินไปละ โอเคตัวใหญ่เดินมาใกล้ละ ผมกันไว้นะเพื่อที่แบบว่าบางทีเนี่ยเวลาเรากระโดดนะครับเสียงมันอาจจะได้ยินนะอีกตัวหนึ่งที่เราต้องระวังนะครับผมก็คือตัวนี้นะมันจะมีตัวละครนี่ไง NPC ตัวหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเราต้องรอมันเดินเข้าซุ้มก่อนนะคนดู โอเค แล้วเราก็ไปล่อมันในซุ้มนะครับ เพราะว่ามันจะ ไม่มีใครมาเห็นศพมันนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ผมได้ประตู เอ้ยไม่ได้กุญแจของกุญแจคุกมา ทุบไปอีกตัวหนึ่ง โอเค ขึ้นมาด้านบนนะครับ จะหลบอยู่ตรงกำแพงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมจะนี่ไง วิ่งมาตรงนี้ก่อน ถ้าทันนะ ก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ ทุบไป โอเค แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ครับ เก็บคีย์การ์ดไปครับสำหรับการเปิดประตูถ้ามากับพวกนะ แล้วก็นี่เลยเปิด เจ้าประตูเซฟตรงนี้ โอเค ได้ตังค์ไปนะครับ คราวนี้เราก็ถ้ามีประตูอันนี้นะ ถ้ามีกุญแจคุกใต้ดินนะครับ ก็ไปคุกใต้ดินก็ได้นะ แต่ว่าผมจะเลือกแฮกไปตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมจะได้ safe safe หน่อยเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีกุญแจอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็สำหรับการแฮกตรงนี้นะ นี่ไง มันจะมีรูปอันสุดท้ายกับรูปแรกนะครับผม รูปแรกก็จะเป็นหัวมนๆโค้งๆขึ้นนะ ก็ให้นับไปตามช่องเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะหารูปหนึ่งใหม่ แล้วก็อันนี้เป็นช่อง2ใช่ไหม ก็จะเป็นรูปที่2นะครับ แล้วอันนี้เป็นหารูป1ใหม่ แล้วก็นับไป2 3 อย่างเงี้ย รูป1แล้วก็2 3 4 ตามช่องเลยนะครับผม แค่นี้ ก็จะเป็นการแฮกง่ายๆเลยนะครับผม ก็คือหลักๆแล้วหารูป1ให้ได้ก่อนนะ ถ้าหารูป1ได้แล้วก็นับไปตามช่องเลยนะครับหนาอันนี้1แล้วก็ช่องที่4ใช่ไหม ก็เป็นรูปที่1ละ แล้วก็2 3 4 โอเค หาอีก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ easy แต่ถ้าใครงงๆนะ ก็คุกใต้ดินนะครับ มันเป็นแบบว่าแฮกอันเดียวนะคนดู ก็อาจจะง่ายหน่อยนะ 3 โอเคนะครับ เสร็จฮะ แฮก3อันเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ถ้าใครแบบยังงงๆอยู่นะ ไปคุกใต้ดินได้นะครับ มันแฮกแค่อันเดียวเนาะ แต่ถ้าเราแฮกไม่ผ่านก็คือมันจะ alert เลยเว้ย โอเค ทำการลงลิฟต์มานะครับผม อีกตัวหนึ่งที่เราต้องระวังนะ ก็คือมันจะชอบมีไอ้เจ๋อที่ไหนไม่รู้นะ ชอบเดินมาอยู่ตรงเนี้ย ต้องระวังไว้ให้ดีนะฮะ โอเค เราทำการเปิดประตูตรงนี้ไปนะครับผม จี่ของหลัก พอจี่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้ของผมมันเป็นตู้เซฟนะครับผม 532060 นะครับ ก็จะเป็นรหัสของตู้เซฟเนาะ ที่พาวิลจะส่งให้นะครับ โอเค ทำการเปิดเซฟได้เป็นที่เรียบร้อยครับ เอาของหลักมาเลย แต่ถ้าเป็นภารกิจอื่นก็ต้องมาจี่ตู้ตรงนี้นะ กด page up ในการจี่ตู้ไป ไม่มีคนครับ รีบไปเลยฮะ แล้วก็ขึ้นด้านบนฮะ โอเค พอขึ้นด้านบนมาปุ๊บนะครับ เราก็ได้ของมาทั้งหมดมูลค่า 1.6 ล้านนะครับ คราวนี้เราก็ต้องรีบไปเลยฮะ คนดูฮะ ไม่ต้องรีบก็ได้ แต่ว่าก็กระเป๋าเต็มแล้วอะไรก็เต็มหมดแล้วนะ ไปเลยนะครับ ต้องสังเกตดูดีๆด้วยนะครับ อาจจะมีตัวใหญ่หรือใครเดินมานะ อันนี้ก็ไปเลยนะครับ ต้องสังเกตดูให้ดีๆมันจะมีตัวที่เดินเพ่นพ่านอยู่ก็ถ้าไม่มีใครก็ไปเลยนะครับ มาถึงตรงประตูกด E อีกหนึ่งรอบครับ ตรงนี้จะยิงก็ได้หมั่นไส้ก็ยิงหัวมันไปเลย2ตัว เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมมากับเพื่อนแบบเน้นทำเวลาเงี้ยก็คือยิงได้เลยนะครับ แต่นี้คือมาคนเดียวก็เน้นไวหน่อยแล้วกันเนาะ แทบจะไม่ค่อยยิงใครยิงน้อย โอเคมาทำการเปิดประตูปึ้ง วิ่งออกไปเลยครับ พอมาถึงหน้าบ้านนะครับให้เราทำการวิ่งตรงนี้ครับอ้อมไปเลยครับ ไม่ต้องยิง NPC ไม่ต้องยิงอะไรทั้งนั้นนะ แต่จะยิงก็ได้ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมยิงไอตัวที่ยืนอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นะครับเราจะต้องมายิงอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ขับรถอยู่ตรงบริเวณ ริมแมปนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมวิ่งพาไปดูนะ โอเคแต่นี้ผมจะไม่ยิงใครเลยนะครับวิ่งไปเลยยาวๆเนี่ยมันจะมีตัวเนี้ยด้านหน้านะครับผมที่ขับรถจี๊ปมาเห็นไหมมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ตัวเนี้ยมันจะจอดนะครับจะจอดนิ่งเลย เราก็สามารถยิงได้นะครับผมเพื่อที่กันให้ตัวเนี้ยมันไม่ไปเจอศพของไอ้ตัวที่ยืนอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์นะในกรณีที่เรายิงมันนะครับแต่ว่าไม่ยิงก็ได้อย่างที่บอกไปนะครับอันนี้อยู่บนบกเราสามารถกดตัว G ได้เลยโอเคกดตัว G ก็จะใส่หน้ากากดำน้ำไว้เลยนะครับวิ่งมาแหลมนี้วิ่งมา นี่เลย ถึงนี้ปุ๊บแล้วก็กระโดดเลยนะครับ จึง <laughs> หลังจากลงมาเสร็จปุ๊บนะครับผมก็อย่าลืมใส่หน้ากาก ดำน้ำกันด้วยนะครับ หลังจากที่ลงมาแล้วเนี่ยก็ว่ายยาวๆเลยครับคราวนี้ก็สบายใจแล้วนะครับผมไม่มี alert แต่อย่างใดนะครับโอเคก็อาจจะมีรูปเครื่องบินขึ้นบนแมปนะครับก็เป็นปกตินะครับขึ้นแค่ลำเดียวก็ไม่ถือว่า alert นะครับเป็นเครื่องบินที่มันต้องโผล่มาอยู่แล้วนะ ก็ดำน้ำไปยาวๆเลยครับตรงนี้ สบายใจไม่มีใครมาไล่ยิงด้วยนะฮะ ชิวๆ1.6 ล้าน คราวนี้ครับแผนที่หายไปก็คือเรารอดละแน่นอนนะครับผม กลับมาที่เมืองลอสซานโตสของเราครับ แล้วก็ เอาของมาให้ อ่ะเอาไปหนุ่ม แล้วเราก็จะได้ซองผ้าป่ามา1ซอง เป็นการตอบแทนนะครับ ผ่านไปได้เรียบร้อยครับสำหรับไฮพาโยเพริโกนะครับนี่เลย Cayo Perico ทั้งหมด5.7 ล้านเนี่ยตัดมาเหลือ1.4 ล้านหักไป 200,000 มูลค่าทั้งหมด ก็จริงๆเราได้ล้านหกนะเมื่อกี้แต่มันหักไป 200,000นะครับแล้วก็ถ้าทำตามเวลากำหนดแฮกไม่พลาดแล้วก็กระเป๋าเต็มด้วยก็จะได้ Elite Challenge เพิ่มอีก 50,000 บาท โอเค สวย เงินทั้งหมดที่ผมได้นะครับก็จะเป็น 1,400,000นะครับประมาณนี้นะก็มาฉลองชัย กินปาร์ตี้เหล้าป๊อกนี่เลยแล้วก็จะมีบอกว่าทำเวลาไปเท่าไหร่ใช้ อะไรใช้พาหนะอะไรปล้นอะไรไปเท่าไหร่ทั้งหมดได้เงิน 1.4 ล้านประมาณนี้นะครับผม ก็อาจจะได้เยอะกว่านี้ถ้าคุณผู้ชม มีวิธีการในการบั๊กเอาทองคำหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าผมก็จะไม่บั๊กนะฮะ เพราะว่าก็กลัวมันโดนแบนเหมือนกันเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการมาปล้นคนเดียวนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับก็สำหรับคนที่อาจจะไม่มีเพื่อนเล่นนะหรือว่าอยากมาลองปล้นคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้อย่างดีเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม